สวัสดีค่ะทุกคนพวกมาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้กินข้าวเที่ยงจ้ะยังอยู่ที่สตูดิโอนะเป็นบรรยากาศกันที่เรามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันเนาะ กินข้าวจากพักเที่ยง เซตแรกแล้วก็กำลังไปเซตสอง ต้องมาเปลี่ยนทรงผมต้องมา เปลี่ยนผ้าจ้ะ ดูบรรยากาศคุณทราย ตื่นตั้งแต่ตี 5จ้ะ ปากแดงแดง เราก็จะถ่าย3ชุดเนาะ ชุดแต่ใครอยากดูบรรยากาศก็เดี๋ยวไปตามดูคลิปหนึ่งแพ็กเก็บบรรยากาศให้ดูทีละเล็กทีละน้อยจ้ะอันนี้ก็มานั่งคุยกันดีกว่า พักเที่ยงจ้ะ ช่างก็ไปกินข้าวดีที่ว่า เขาให้กลับมาเปลี่ยนชุดอยู่บ้านนะอยู่สตูดิโอนะ ดีที่เขาไม่แบบเอาชุดไปให้เราเปลี่ยนอยู่ location เลย ไม่งั้นก็จะลำบากจักหน่อยจ้ะ ตากล้องก็น่าจะไปรัวแล้วแหละ หรือเปล่า บริการดีจ้ะมีข้าวเที่ยงให้กินดา ไอ ช่างก็ เจ้าของร้านก็กลัวแต่แพ้จะเป็นลม ตอนบ่ายแดดร้อนดา อร่อยไหมพ่อแกงส้ม แกงส้มฝีมือเมียเด้นางห่อมากินด้วยเด้แต่ว่าอันนี้เป็นอภินันทนาการจากทางร้านก็คือมีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ทอดจ้ะ นั่นแหละ แต่คุณชายเอาห่อแกงส้มเมียมากินเด้นางแซ่บแกงส้มเมียนะแกงส้มผักบุ้งอ่ะ ตัวน้อยก็มาถ่ายดา ตัวนี้ก็หัวจะฟูนิดนึงนั่นแหละเพราะว่าอันนี้แล้วกำลังจะเป็นเปลี่ยนทรงผมแล้วจะถ่ายเสร็จไปแล้ว ถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยอะไรหรอกแต่มันร้อนเฉยๆ เป็นคนผมยาวไปเลยนะ เป็นผู้หญิงผมยาว ลาพันเซล ฉันเป็นผู้หญิงผมยาวนะจ๊ะ ชุดต่อไปก็เขาเตรียมมาให้แล้วนะ เขาก็ให้เรากินข้าวเขาบอกว่าอีกแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็จะเข้ามาแต่งตัวแต่งหน้าให้เรา ใครอยากเห็นก็นั่นแหละจ้ะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวไปมีกินเพียนมีนมอีกอยู่ในตู้อยู่ แพรก็จะ จะเอานมในไม่ใช่นมอยู่ในตู้นมอยู่ในรถ จะเอามาไอ้นี่นี่สามี ห่อนะเขาเมียเนี่ยน้องรักเห็นไหมน้องรักเมียนะ เดี๋ยวตอนนี้เขากินเองอันนั้นอะแกงส้มอะ แต่ว่าคาดว่าเย็นนี้ไปถึงบ้านก็น่าจะสลบกันทั้งคู่ สลบไหมพ่อ
บัว
พ่อเธอเขาให้เธอกินเบียร์ได้ขวดหนึ่งถ้าเธออยากกิน
ตอนไหน
ตอนนี้แหละ แบบ เธอจะได้ ไม่นี่หรือว่าถ้าไม่อยากกินก็ไม่เป็นไร
กินเจอตาหวาน
<laughs> ช่างแต่งหน้าหวานมากสวยแพทชอบลุคนี่มากเพราะว่าแต่งสวยแล้วถ่ายรูปมันขึ้นดีนะ นะพ่อนะ พ่อเธอเขาสวยไหม
เออ
เมียสวยไหมวันนี้
ใช่
เธอชอบเดี๋ยวเธอชอบชุดไทยหรือชุดอันนี้มากกว่ากัน
ชอบคนแต่
เอาเขาให้เลือก
หึ
เขาให้เธอเลือก3ชุดเธอชอบชุดไหนมากที่สุด
ไม่รู้ไม่เห็นเลย
เหรอแล้วรอดู แต่ว่าชุดวันงานวันจริงนะ ชุดวันจริงก็น่าจะเป็นชุดไทยแต่น่าจะเอาคนละสี ชุดไทยก็จะเอาคนละสีแต่ว่าชุด ตอนงานเลี้ยงอ่ะเพชรจะไม่ใส่สุ่มดอกเพชรจะใส่สั้นจ้ะเพราะกลัวลุ่มเดินรับแขกแล้วเดี๋ยวลุ่มไอ้นี่ ลุ่ม ปากครับ ก็เลยคิดว่าจะใส่สั้นจ้ะ ตามที่คิดเนาะ โอ้ย ฉันชอบตัวเองลุคนี้จังเลยอยู่ตื่นเช้ามาแต่งหน้าแบบนี้อยู่เลยไหม ครับพ่อ
บอกพี่เขามาแต่งให้
ตื่นเช้ามาโทรเรียกพี่เขาพี่มาแต่งหน้าให้หนูหน่อยหนูจะอยู่บ้าน อย่างเงี้ย จะทำงานเนี่ยเปิดคอมพิวเตอร์ไม่ได้เลยว่ะหน้าไม่สวยอย่างเงี้ย
น้าไม่สแกนวะ
หน้ามันสเกน เธอมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วแหละ
คอมไม่สแกนใบหน้าได้เลย
ซื้อขนตามานั่งติด
แต่งบ่อยๆก็เดี๋ยวก็
ไม่ปกติหนูก็แต่งนะทาแป้งอะไรเงี้ยแต่ขนตรงขนตาหนูไม่ค่อยติดไงพี่
ต้องติดทุกวันเดี๋ยว
หนูติดไม่เป็นด้วยแหละเรื่องของเรา
ก็เป็นเชื่อพี่ถ้าติดทุกวันมันก็
อันนี้ช่างแต่งหน้าของเรานะคะ ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าสวยมากลง YouTube นะเนี่ย
ครับ
แต่งหน้าหวานเห็นไหมหวาน โคราชหวานมากวันเนี้ย ให้กินข้าวอิ่มแล้วเหรอ
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
คุณชายเขาก็มีแต่งหน้าให้ คุณชายด้วยนะ น่ารัก ตาโต แต่ว่าไอ้ติดไอ้นี่ไม่ผ่านใช่ไหมตาสองชั้นอะ ไอ้ที่แม่พี่ติดตาสองชั้นให้แพนอะแพ้พี่เอาออกใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เพราะว่าตาหนูชัดอยู่แล้ว
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
แม่ก็ให้มาอย่างละนิดอย่างละหน่อย <laughs> ให้ทุกอย่างแต่อย่างละนิด พออิ่มยังอ่ะ
นะ แต่งเลย
พี่จะแต่งลงมือยัง
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนทรงผม
อ๋อเปลี่ยนแล้ว
นั่งไหน
นั่งจุดนี้เลยครับ
ไปจ้ะเราไปเปลี่ยนทรงผมกันนะจ๊ะ เราก็
เดี๋ยวนะ หนูนั่ง
หวานมาก แล้วแต่ช่างเพราะว่าให้ช่างจัดการเลยเพราะว่า ได้หมด เดี๋ยวเราก็แต่บรรยากาศก็เก็บให้ดูเล็กๆน้อยๆแต่ไม่มีเวลาถ่ายแล้วทุกคน ไม่มีใครมาถ่ายให้อีกิ๊กมันก็ไปทำงาน
นายไปรีหลังคาเลย
ไอ้นายมันก็ไปรื้อหลังคามันรื้อแล้วเหรอ หลังคาบ้านมันอ่ะนะ
นะ
หลังคาไหน
หลังคาบ้านเก่ามัน
โอ้อยู่บ้านจะเจ็ดนะ
อืม
มันจะรื้อมาคุมท่อน้ำมันนะเด๋
น่าจะพี่สารกับพ่อมัน
ทาง พี่สารเหรอ
อืม
เออพี่สารก็ได้หนังสืออยู่พี่สารอ่ะเพราะว่า เวลามีอะไรแกก็มาช่วยดีได้ล่ะ
ส่งต่อน้องมันไม่เอาแล้ว อยู่แล้ว
คืออะไร
ไอ้คนมาอยู่ต่อ มันไม่เอาแล้ว
หลังคาไหนนี่น่ะข้างบ้านจ่าเจ็ด
อ๋อจะเป็นเพิ่มต่อไปข้างหลัง คล้ายๆ
โอ้ที่เขาเห็นแล้วที่มันไปนั่งนะที่มันนั่งตอนนั้นที่เราเข้าไปหาน่ะบ้านหลังเก่ามัน
ที่นั่งกันจ่าโมดนะ
เออ จะขายต่อน้องน้องไม่เอา ขายจักบาท
หมื่นหรือเปล่า
เขาว่าเอาก็เลยไปรื้อ เออก็ดีเลยก็ถูกต้องแล้ว
เราก็รื้อ
มันคิดว่า เขาสร้างแล้วถ้าไม่จ่ายยังไงก็เป็นของมันอยู่ดีใช่ไหม มันคิดแบบนี้มันคิดอยากเอาเปรียบคน ก็ดีแล้วไปรื้อ กูก็รื้อกูเสียค่า เหล้าให้คนมาช่วยรื้อ เดี๋ยวซีเรียส ไม่เขาคิดแบบ อุ้ย ไปละทำผมก่อน